อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงที่อยู่ในตำแหน่งเชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะว่าจะใช้วิธีทวิตข้อความในแต่ละวันเป็น 10 ข้อความเลยแล้วก็ส่งผลต่อการเมืองระดับโลกแต่หลังจากที่เกิดเหตุอาคารบุกมีการบุกอาคารรัฐสภาแคปิตอลฮิลล์แล้วเกิดเหตุรุนแรงขึ้นบัญชีทวิตเตอร์ของเขาก็ถูกสั่งปิดหลังจากนั้นอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็ประกาศว่าจะก่อตั้งเครือข่ายโลกโซเชียลหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยตัวเองแต่มาจนถึงวันนี้ก็เห็นได้ชัดนะคะว่ายังมีอุปสรรคอยู่ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บ Truth Social ที่ระบุว่าพร้อมให้บริการในสหรัฐเท่านั้นคนไทยยังเข้าไปใช้การไม่ได้นะคะ โดยเดือนตุลาคมปีที่แล้วทรัมป์ประกาศว่าเตรียมการที่จะเปิดตัวบริษัทเทคโนโลยีที่จะนำการปฏิวัติวงการครั้งใหญ่ ในชื่อ Truth Social โพสต์ข้อความของทรัมป์กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบอกว่าขอให้เตรียมพร้อมประธานาธิบดีขวัญใจของพวกคุณจะมาพบกับคุณเร็วๆนี้ แอปพลิเคชัน Truth Social เปิดตัวเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันประธานาธิบดีค่ะ 6 สัปดาห์ถัดมาก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยปัญหามีคน เข้าคิวอยู่ใน waiting list เพื่อลงทะเบียนใช้บัญชีเกือบ 1,500,000 คนโดยยังเข้าไปใช้งานไม่ได้ ดูเผินๆ Truth Social ก็หน้าตาคล้ายๆ Twitter อย่างมากนะคะ บริษัท Twitter สั่งปิดบัญชีของโดนัลด์ทรัมป์หลังจากเกิดเหตุที่ผู้สนับสนุนทรัมป์บุกไปที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี 2564 ซึ่งเต็มไปด้วยความรุนแรงในเหตุการณ์นั้น คำปราศัยของทรัมป์บนเวทีถูกมองว่ายุยงปลุกปั่นให้คนก่อความรุนแรง
Now it is up to Congress to confront this egregious assault on our democracy. And after this, we're going to walk down, and I'll be there with you. We're going to walk down. We're going to walk down anyone you want, but I think right here, we're going to walk down to the Capitol, and we're going to cheer on our brave senators and congressmen and women.
Twitter ระบุด้วยว่าทรัมป์ใช้แพลตฟอร์ม Twitter อ้างว่าชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีถูกขโมยไปจึงต้องก่อความรุนแรง Twitter ประกาศปิดบัญชีทรัมป์อย่างถาวรในวันที่ 8 มกราคม 2564 2 วันหลังจากเกิดเหตุการณ์บุกอาคารรัฐสภาค่ะ Truth Social ก็อาจจะดูแล้วหน้าตาเหมือน Twitter แต่ต้องโหลดผ่าน แอปพลิเคชันของ Apple เท่านั้นยังโหลดผ่าน Android ไม่ได้นะคะคนที่อยู่นอกสหรัฐยังใช้งานไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังปัญหาของ Truth Social คืออะไร ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ Truth Social ของโดนัลด์ทรัมป์เป็นหนึ่งในแอปที่ได้รับการดาวน์โหลดมากที่สุดทาง Apple Store แต่คนจำนวนมากก็ยังใช้งานไม่ได้ ในวันที่บัญชี Twitter ของทรัมป์ถูกสั่งปิด มีคนติดตามเขาเกือบ 90 ล้านคน ขณะที่บัญชี Facebook มีคนติดตาม 34 ล้านคน บัญชี Facebook ของทรัมป์ถูกปิดไปอย่างน้อยจนถึงเดือนมกราคมปี 2566 นะคะ ตามคำสั่งของ Facebook ช่วงที่อยู่ในตำแหน่งทรัมป์มักจะทวิตเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ บางวันโพสต์ข้อความมากกว่า
Face blistering consequences, including a
30 ข้อความ พอบัญชีถูกสั่งปิดก็เลยหันมาพัฒนาโซเชียลเน็ตเวิร์ก
push to permanently eliminate dependence on Russian energy.
ของตัวเอง
And we're talking about forever or for
จาก ข้อมูลของ SimilarWeb พบว่า YouTube TikTok Instagram และ Facebook เป็นแอปที่ติดอันดับดาวน์โหลดมากที่สุด 10 อันดับแรกนะคะ ขณะที่ Truth Social ไม่ติดใน 100 อันดับแรกค่ะ ในช่วงแรก ๆ ตอนมีข่าวว่าจะเปิดตัว Truth Social คนก็เข้าไปดาวน์โหลดกันเยอะมาก แต่ปัจจุบันยอดลดลงไปถึง 95% มีเสียงสะท้อนด้วยความหงุดหงิดของผู้ใช้บางคนว่าลงทะเบียนมาหลายสัปดาห์แล้วก็ยังต้องรออยู่ มีบางคนโพสต์ข้อความติดตลกนะคะว่า กว่าจะหลุดจากคิวที่รอและได้ใช้ Truth Social ทรัมป์ก็คงได้เป็นประธานาธิบดีไปแล้ว มีรายงานว่าทรัมป์เองก็หงุดหงิดไม่น้อย เขาตั้งคำถามว่าทำไมคนยังไม่ค่อยใช้ Truth Social ทุกวันนี้มีคนติดตามเขา 750,000 คน แต่ตัวทรัมป์เองก็ไม่ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมมานานกว่า 1 เดือนแล้วนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงกับฐานเสียง แล้วก็ระบุถึงสงครามรัสเซียยูเครน พร้อมกับย้ำความสัมพันธ์ที่ดีของเขากับประธานาธิบดีปูตินค่ะ
Invasion of Ukraine would never have happened if I was in the White House. Not even a chance. Would have never happened. Would have never happened. Not even. And I knew Putin very well. You know, they say, oh, he knows Putin. He knows Putin. Oh, that's a good thing, not a bad thing.
ก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยชมว่าปูตินเป็นอัจฉริยะที่ประกาศให้โดเนตสก์และลูฮันส์เป็นรัฐอิสระก่อนที่จะบุกยูเครนค่ะ